ฮัลโหลสบายดีทุกทุกคนมื้อนี้มาจะขี่รถจักร มาบ้าน มาแวะบ้านพี่ต้อ เอาสบายดีพี่ต้อ เป็นยังไงการครับไปเที่ยวมื้อนี้
สบายดี
เออ
สบายดีสบายดีกำลังหั่นปลาอยู่
แม่นวะ
ตกปลามา
ตกปลามา
มา
หลาดมาเนี่ย
ได้กันมา คนละตัวสองตัว
ว่า
ตอนนี้ว่าจะทำต้มยำ
เออไป
ก็ไป ก็มันตัวใหญ่อะ ต้องเรียกหมู่มาเยอะๆกินคนเดียวไม่หมดหรอกตัวเท่าควาย
<laughs> กินไม่หมด เอาวันนี้น้องเควิน Happy birthday อันนี้สมาชิกใหม่ Mad Hog น้องน่ารัก น้องรัก ไปเบิ้งแซบมาจาก阿拉斯ก้า เอาวันนี้น้องรัก สบายดี เป็นยังไงมาจาก阿拉斯ก้า เอาปดโท เอาปลาตัวเบลเลยมาเบิ่ง
มีดบอกคม
มีมันบอกคมดีต้องต้องรับก่อน
นู่นให้พี่ตุ้ยรับอยู่
เออรับก่อนรับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดินเสียบอ่ะ รอรอรอแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นโต๊ะเปล่ามาเนี่ยยกมังดูเฮง ยกขึ้นมังดู โอ้ปลาตัวบางใหญ่ไหมน้องน้องทรายตึกมาจาก阿拉斯ก้า เอารอติดตามชมมื้อนี้มาเอาเช่นยังกิน แชบใหญ่มันว่า สีเฮ็ดต้มยำแล้วก็ อะไรนะซูชินะ
เนาะไอ้ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเออ สีเฮ็ดต้มยำกับผัดเผ็ดน้องทรายจะได้กิน มีดบวกเขา โอ้สดสดปลาสดๆยังมีเลือดอยู่พี่น้องเลย เอามาหากระลงยูนมาใหม่ๆ ปลาตัวเบลเลยมีดบวกเขาบนเรือปลาลงยัน เฮ้ยเครื่องในมันเอาไป หมกเลย
อืม
ฮะ เก็บเก็บเครื่องในไหมนะ
ฟันบอกเข้า
น่าจะมีไข่
เออ
ดูดิ ป่านนี้บอกเข้า
มาพี่น้องจวด ขาดว่าได้ก็ โซดาใส่โซดาสิ่งในมือนี้ อ๋อ มาทุกคนจวด อยากมา จอยพวกเรา อยู่บ้านเบื่อ
ก็เห็นกู ถ่ายรูปบอกเอ้าไม่บอกว่าจะไปขี่มอเตอร์ไซค์กัน
เออ
บอกมันฉุกเฉินพี่ไม่ไหว แล้วก็ พาออกกันหน่อยนิดหน่อย
ทั่วดิน อืมอืม อร่อย มื้ออะเมนูเขากับเสียนั้นผัดผัดผักต้มยำผัดเผ็ดปลา
ต้มยำปลาผัดเผ็ดเอ้ยแกงป่า
แกงป่าด้วยเหรอ
มันน่าจะต้องแกงป่ามันซื้อกระชายมา
เออ
มันมีกระชายอยู่
เออไอ้เฮงซื้อกระชายมาแกงป่า
กูเห็นกระชายอยู่นี่นี่อะไรเนี่ยขิงหรือกระชาย
กระชาย กระชายกระชายสดอ่ะ
กระชายกระชาย
เดี๋ยวลองเราติดตามยามื้อนี้อาหารกับแก้ม
เครื่องแกงเผ็ด
อืมมื้อนี้น้องรักมาจาก阿拉斯ก้าแล้วก็น้องรักเบิร์ดเดย์มาจากแฮมบราจัดเต็มมื้อนี้จัดเต็ม <laughs> พี่ไม่ขอแต่น้องจัดเต็มเลยนี่รถไอ้บ้ามาจาก阿拉斯ก้าเนี่ยเนาะรถจากพี่น้องอยู่นี่เป็นซิปจอดอยู่นี่ไปอยากมาเศร้ามาถอดแท็กมาได้เด้อโอ้โหนี่น้องๆทำอาหารนะน้องๆเฮ็ดคุกมานี่นี่เฮ้ยบ่โชว์หน่อยที่เฮงตึกมาจาก阿拉斯ก้าเลยพี่น้องเนี่ยน้องเคคนดีวันนี้ฝนมีดได้รับมีด
ยังโสดนะพี่
ยังโสด <laughs> ยังโสดเลยสาวๆทักมาได้เด้อนี่เด้อเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดนี่เด้อน้องฮัก
โสดตามพี่ชาย
นะฮะโอ้ปลาตัวบักใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องโอ้สดขนาดนี้เนาะสดขนาดเฮง
รถเลยพี่
อืมเอาเอาตัวนี้นอนลองดูพูดนะยังมีเลือดอยู่เลยพี่น้องนี่
หัวปลาต้องกลับป่ะต้องกลับใช่ไหมต้องต้องต้องดีขึ้น
โอ้ตัวเบ้อเร่อ ดีขึ้นเออโคตรดีเลยโอ้โหได้ของแท้แน่นอนเลยวะนะปลาตัวเบ้อแท้นี่ฮะ
ช่างเหล็ก
ช่างเลยโอ้โหเลย
เป็นช่างเหล็กอยู่เครื่องบินอ่ะอืม
อืมน่าทานน่าทานนะนี่ตัวปลาตัวเบ้อใหญ่เลย
ให้มันเดือดแล้ว
ปลาทานแล้วปิด
เดือดแล้วพี่เดือดแล้วปิดเลย
ปิดก่อนเลยอันนี้ชื่ออย่างไรเพลงผัดเผ็ดเหรอ
อันนี้
ทำซูชิไม่ได้เหรอไอ้น้อง
อันนี้ต้มเลย
ต้มมาเนี่ยเป็นสดปลามันยังมีเลือดอยู่พี่น้องเลยติ๊กโอ้โหแน่นๆนะ
แน่นๆเลยลองจับดูดิ
เออ
โอ้โห้
นะโอ ยดิบทั้งไปให้พี่จานจานหน่อยสิ
เอาเลือดเลยเนื้อเด้งเลย
ฮะเอาเลือดด้วยเฮ้ยดิบดิบดิบให้ให้จานหนึ่งดิได้ไหม
เอาได้
โอ้พี่น้องเลยเนี่ยแซ่บแท้แน่นอนเลยเนี่ยของแท้แน่นอนเลยเนี่ยฝีมือแท้ๆเลยเนี่ยพูดนะ
บ้าผมอยู่นู่นผมแล่บ่อยนะ
แม่นว่า
เลือดไปทำแจ่วต่อ
เออลาบเลือดดีกว่าบ่เฮงเอาเลือดไปให้ลาบเลือดบ่
อื้อหือดู
โอ้บังดู
อันนี้ข้างเดียวเนี่ย
เออ
ไอ้ตุ้ยงานเข้า
ขับแก้ม
ยายโทรมาตาม
ว่าว่าไงน้องอืมอร่อย
ไม่เอาเรื่องมันตัด
หิวอ่ะ
แพงกว่าแพงกว่านั่น
แค่คนเนื้อไอ้เหี้ย
แพง
อืมห้าบาทขายได้สิบสามบาท
ไม่มีแล้วร้านนี้ขายของแพงที่อื่นแบ็คตียังเก้าแปดบาทแต่
อืม
สิบไม่ถึงสิบบาท
ไปซื้อมาจากเท็กซัสห้าหกบาทพี่
เอาเถอะน้ำ
แดงแจ๊บเลยนะคริสต์มาสนั่นเรา
เทศกาลมันต้องสดใสซับซ่า
นี่โอ้ยอันนี้คอวายนี่ใส่สีแดงคือว่าเซ็กซี่มากเลยนะฮะไอ้อวยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยที่แอฟอวยพรให้ เอฟ ซี ผมหน่อยที่ว่าปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสนี้
ขออำนวยพร
อืม
ปีใหม่ให้พี่น้องไทยลาวทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังคิดสิ่งใดสมปรารถนานะจ๊ะจะบอกให้
โอ้โหลีลาเลยวันนี้ดื่มอะไรครับ
วันนี้เป็น winery มาจากพาโซโลเบล
โอ้โห
ตอนนี้กำลังมาแรงขึ้นลูกใหม่
โอ้โห
เป็นไวน์เป็นสวนไวน์ขึ้นลูกใหม่เมืองใหม่ที่กำลังมาแรง
เมืองอะไร
เนี่ยพาโซพาโซ
อันนี้
เส้น
ส้มหมูป่านะแหนมหมูป่า
โอ้โห
นี่เนี่ย
พอได้ไหม
ได้ครับได้ได้ อันนี้ลินให้พี่ให้พี่กับผมใช่ไหม ลองชิมก่อนนะ
ไปร้านต้องนั่นก่อน test ก่อน
โอ้ พ่อต้อง taste นะ
test ก่อน
taste ก่อนนะ
ต้องต้อง approve หรือเปล่า
พูดแบบมันผ่านมานะ
กินเกินรสเป็นไง เออต้องคั่วเออ
โอ้โห
พอไหวไหม
smooth
โอเค
สุดยอดครับสุดโอเคครับ
โอโอเค โอเค
โอ้โหแบบ
มาถ้าถ้าไม่โอเคนี่ต้องขว้างทิ้งเลยนะ
ครับโอ้โหโอเคสุดยอดเลยนะ
ไม่ถือว่าขว้างไม่ใช่ตามร้านอาหารเนี่ย
สุดยอดเลย เหมือน Opus One เปียบเลย
ถ้าบอกไม่โอ ทิ้งเลย
เหมือน Opus Opus One เปียบ
นะ อันนี้ไม่ใช่ Opus One ธรรมดา
โอ้โห
Opus One plus
plus <laughs> thank you ครับ ขอยืมมีดนะครับ ก็ต้องตัดโปทิ้งอ่ะ ลินเหล้า
ตัดไปแล้วคนอยู่เมืองไทย
<laughs> นี
ลินนี่
อ่
ลิ่นเต็มนี้นะหมดไม่ได้
อ่า
เนื้อที่การแอลกอฮอล์เอออากาศจะไปผสมเนี่ยมันปริมาณน้อยดูดินี่ดูดิตอนนี้มันกำลังฟื้นตัวนะ
โอ้ อืม
นี่ไวน์เนี่ยมันอากาศมันกำลังไป ทำปฏิกิริยาจะทำให้รสชาติดีขึ้น
อืม อืม
มี professional มา
เออ
รินให้นะ
นะ สุดยอดเลย
อย่าไปจับตรงนี้นะ
อืม
ต้องจับก้านเนี่ยเขามีไว้เพื่อไม่ให้ไปสัมผัสอุณหภูมิตรงนี้
อืม
รสชาตินั่นไม่ได้
โอ้
สาเหตุที่แก้ไวน์คือไปตรงนี้
อืม
นั่นไง
นี่ แต่เกี่ยวนะครับไม่รู้นะ
แล้วทำไมปากต้องกว้างเห็นไหมแก้วก้านมีปากกว้างปากแคบ
ว่า
เพื่อให้อากาศมันเข้าไป balance ให้มันทั่วถึง
อืม อะไรเงี้ย
ที่จริงต้องทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะ
นะครับ
แต่เรามันใจร้อน
เออมาพี่ thank you นะครับ มาพี่มา
Happy Holiday ครับ Happy Holiday
Happy Holiday ครับ
Happy birthday เควิน
Happy
ครับ
Happy
Birthday Kevin
ผมโอ
Birthday
น้องรัก
้
Kevin
ขอบคุณมากครับที่พาผมไปขี่
โอ้โหเนี่ย
Rock Store
เกือบหลุดปากชื่อใหม่ไปแล้วเนี่ยเกือบเกือบไปแล้วเนี่ยเกือบหลุดปากเกือบพลั้งปาก
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไม่ใช่ตัวนี้ไงเกิดไปอีกตัวหนึ่งมันก็ต้องตั้งชื่อใหม่
ใช่
ชื่ออะไรนะ
รับรองเนี่ย
มีแล้วนะ
ฟังแล้วเนี่ย
ฟังแล้วขนลุกเลยอะ
โอ้โห
ฟังแล้วขนลุก
ลุก ลุกทุกขน <laughs> อะไรที่เป็นรีสอร์ทเขาเรียกอะไรนะที่มีนอกสระน้ำ เขาเรียกอะไรนะเมืองไทย
มาพี่มา
พูลวิลล่าอ่านี่
ฟูวิล่า
ตอนหลังไปพูลวิลล่าอ่ามันเป็นรีสอร์ท ฮะ เขาเรียกสุกี้
เอาเคเว่นมา
หม้อสุกี้
เอา birthday น้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อสุกี้เขาเรียกจากุซี่แน่ใครบอกเห็นไหมมันเดือดไหม พวกจากุซี่ไหนนั่นแหละเขาเรียกหม้อสุกี้เมืองไทย ไปลงหม้อสุกี้
น้องสายเฮ็ดต้มปลาอันนี้นะต้มยำ
ฮาริบัต
ปลาฮาลิเบต
ใส่กัญชา
ใส่กัญชาด้วยโอ้โหของแท้เนี่ยนะใส่สมุนไพร
สมุนไพรไทย
อ่าฮะสมุนไพร
นี่
นี่ต้มยำปลาอันนี้สิเฮ็ดผัดเผ็ดเด้พี่น้องนะ
เดี๋ยวต้มมาก่อน
อันนี้อันนี้อะไรนี่
อันนี้ไข่ปลามันเดี๋ยวเอาไปตักมาใส่นี่
เออเอ้ยของแท้เนี่ยเอ้าแก้วแก
นี่แล้วนี่
จะเติมเหล้าไงเดี๋ยวพี่เติมให้
ครับได้เลยครับ
โอ้ดูเถอะนี่อื้อหือหอมจังเลยอ่ะแบบเสียบเลยนะ
ปะโถ
ปะท
เป็นดอูกเลย
เออนะของแท้ <laughs> ของแท้แน่นอนเลย
ของแน่มันต้องอย่างนี้
สมุนไพรอืมรับรองแซ่บเอาติดตามกันนะนี่ก็สิเฮ็ดจังก็อันนี้ผัดเผ็ดป่าใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันเพชรปลาเดี๋ยวต้มยำมาก่อน
เออ ผัดเผ็ดป่าน้องชายจะได้กิน
เพราะว่าเตามันมี เตามีหัวเดียว
โอ้เฮ็ดเป็นทะละอย่างเนาะ
แล้วเป็นย่างเตา
เออแซ่บมาจาก阿拉斯ก้าเลยพี่น้องเด้ออ่ะลองติดตามกันยาว
ได้
เออนักชิม
อ่าได้แล้วเตรียม
อันนี้อันนี้อะไรนะมิชลินนะ
นอนเลยนะ
นะ
อันนี้นักชิมมิชลิน
มิชลินนั่นมันของพี่มันบิดสโตน
ใช่ไหม มิชลิน <laughs> โอ้โห
นะอืมทำอะไร
ไอ้หัวทำอะไรนะดูดูสิหัวปลา
วะ
ฮาริบะกับเอ่อปลานี่
ไม่
โอ้หัวปลาพี่น้องหัวปลาเบลเลอร์เลย
ไง
จะต้มยำเหมือนกันใช่ไหมผมว่า
ใช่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้ก็เต็มหม้อเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ต้องต้มสิพี่
ต้มนี่
ถ้าจะถ้าจะนั่นนะ
ต้ม ต้มต้มต้มยำหัวปลานะ
แล้วก็ลวกอ่ะลวกให้มันสุกอะต้มให้สุกแล้วก็เอาน้ำเดิมน้ำนี่แหละไม่ต้องไปปรุงน้ำแล้วไงมันจะได้หวาน
Thank you นะครับเอาไวน์มาให้กิน
มีอีกไม่กินไม่ต้องห่วง
โอ้โหยกมาเป็นลังหรือเปล่า
นี่นี่มันก็เอาของเอามามั้ง
นะ แต่เลิกก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขาไม่พี่ของพี่พี่แบบว่าไม่รบกวนใครอะนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่ดื่มยังไงพี่จะพูดถึงว่าพี่ดื่มได้ทุกอย่างอะแหละแต่ว่าถ้าให้เลือกได้
นะฮะ
พี่ก็เลือกในสิ่งที่พี่ชอบมากที่สุด
ไวน์นี้ต้องมาเลินดื่มกับพี่เคนเลยนะครับผมผมอะสายฮอตโคกินแต่เหล้า
ไม่มันอากาศหน้าหนาวมันอากาศเย็นไงกินผสมน้ำแข็งแล้วยิ่งเย็นเจี๊ยบ
เออ เนี่ย <laughs> มาพี่น้องกินไวน์เด้อมื้อนี้เด้อต้มยำ
เอาไว้หน่อยนะนี่พี่เอามาเนี่ย
มาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวยกหม้อ ให้แกเลยขอสักชิ้นเลยพี่
ได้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 ตามสบาย
หลายๆชิ้นเลย
อร่อยชิ้นเลย
วันนี้
ลองชิมดู
ถือว่าโชคดีนี่ได้ไวน์จาก阿拉斯ก้ามาดูแลเขาเรียกว่า
อืม
chef's table
ใช่ใช่
นะ
อืม เออนั่นแหละ
นะคือเอา
กินหวานกินหวานมากอร่อยกินหวาน
เนี่ย
รสชาติก็ชิมแล้วไงใช้ได้
นี่
ตอน
เลย
ใส่พริกใส่พริก
ปลาพี่ตอนปลานะโอ้โหหอมมากเลย
เผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ
ต้องนี่นี่นี่
ที่เผ็ดแล้วโอ้โหเห็นไหมเนื้อขาว
ต้องลองแล้วนี่ นะฮะ
ที่นี่เขาเรียกอะไร snow อะไร snow snow fish อะไรป่ะ
เออ
ที่เมืองไทยหรือไงเนี่ย
ใช่ไหมสโนว์เฟส
มันมันจะขาวขาวจั๊วะเนื้อมันจะขาวจั๊วะ
ลองหน่อยลองหน่อย นี่ต้องต้องต้องชิมแล้วตัวนี้นะ หอมมากเลยน้องเลย ถ้ามีเผ็ดไอ้พริกเผาใส่นะยังยังอะไรนะพริกแห้งอ่ะใช่ไหมมันทอด
พริกแห้งได้แต่ใส่พริกขาวเด็ดขาด
เออพริกแห้งได้
เสียรสชาติเลย ไอ้ความมันของพริกเผามันจะไปกลบพวกนี้กลบ
พริกแห้งอ่ะ
รสชาติเนื้อปลา
เอา
ปลาปลาอะไรปลาหิมะ
ไปหิมะ
อ่า snow fish
สโนว์เพชร
ภาษาอังกฤษอะไรปลาหิมะ
ต้องใช้หมีต้องใช้หมีไปจับด้วย
เมืองไทย ฮะ
ต้องให้หมีไปจับด้วย
หมี
เป็นยังไงบ้างน้อง
สุดยอดสุดยอด
นี่แชมป์มาจาก阿拉斯ก้านะครับเดี๋ยวปฐมมาด้วย
อาบน้ำอาบท่าหน่อย
ไปตึกมาแล้วเฮ็ดให้กินอีกนะพี่น้องเนี่ย
ล้างน้ำหน่อยล้างน้ำหน่อย
อ่านั่นน้องชายมาจาก阿拉斯ก้าเฮ้ยเฮงขอบใจเด้อ
จะได้สดชื่น เอา
ขอบใจขอบใจ
ขอบ
Happy birthday พี่
ขอบใจมากเชฟเชฟใหญ่วันนี้บินโดยตรงมาจาก阿拉สก้า
มาขอบใจมากเด้ ออ่า เบ แล้วก็ Happy Birthday น้องเควิน เอา again นี่ อะไรกับน้องรักเอาชิมหน่อยที่น้องรักปลาชะโนเนี่ยครับผม เป็นจังไงเป็นจังไง ผ่านนี่บ่
โอ้แน่นแน่นแล้วมันสดมันยังสดอยู่ไง
ผ่านป่ะ
เนี่ย ถ้าไปทำไอ้พวกผัดเผ็ดเราหมดหมดท่าเลยเสียดาย
เอ้ยผ่าน เอออร่อยมากอร่อยมาก
เสียดายจะไม่ได้รสชาติของปลา
นะรสบริษัทรสอย่างนี้นะ
แบงค์เรายอด
อืม
โอ้โหนี่สดนะ อันนี้ใส่ใบ
ราคาเอาด้วย
มาพอดีเลยมาจังหวะแกมาพอดีนี่ตักให้สัก
อืม
ตักให้สักถ้วย
อืม มาละ มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้นี่มาจังหวะดีมากนะ
อ่าฮะ
อาลีบัตต้มยำเสร็จพอดี้
โอ เสร็จไม่เขาโทรไปถามหนูแล้วว่าอยู่ตรงไหน
โอ้โหสุดยอด
โอ้นี่
ถ้าหนูมาถึงเขาจะเสร็จพอดี
นะ
<laughs> นี
ตัก่ตักให้ภรรยาสักถ้วยดิ
อ่า
เฮ้ยเป้ยังไม่กินปลา
เป้ไม่กินปลา
ฮะ
หนูยังไม่ฉลาด
ไม่ทานปลา
<laughs>
เหรอตั้งแต่เด็กเลยนะ
แม่ทานปลาแล้วไม่สลัดเลย
หนูชอบกินปลาทูอย่างเดียว กินแต่ปลาทู
เหรอ
ปลานี้หายุแพง
ปัจจุบันลองกินดูไหมครับ
โอ้จริงๆหนูอยู่เนี่ย
โอ้โห
เพียบเลย
อันนี้สุดยอด
นะฮะ
ใช่
อร่อยกว่าแซลมอน
จริงจริงค่ะ
อร่อยกว่า
หอมมาก
อร่อยกว่าแซลมอนแซลมอนมันมีกลิ่นเนาะ
แซลมอน แพงกว่าแซลมอน
ใช่แล้วมันต้องออก
แพงกว่าแซลมอน
มา
เรือไป
น้ำลึก
เขาต้องออกเรือไปน้ำลึก
อยู่ใต้พื้นทะเลลึก
ใช่ใช่
มาพี่ปะ
อันนี้ตัวใหญ่
เนี่ยต้องดำลงไปจับเอาอะ
ชนมา
แล้วตัวเล็กอยู่นะ
พี่เคน
นี่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
เอามาชน
ใหญ่กว่านี้
ต้องดำดำลงไปจับเลย
มา thank you ครับไอ้เชฟครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเชฟใหญ่
อ่าอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก มาจวดพี่น้อง
โอ้พี่มะม่วงวิ
โอ้ยอย่าเพิ่งกินเลยเดี๋ยวท้อง
ไม่เดี๋ยว
โอ้ยเออ
อย่า
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ตู้เย็นนะโอ้โห
มีอะไรเนาะแต่ดูว่า
อ่ะโอเค no no อันนี้ก็โอเคแล้วไอ้น้อง เอาเชฟเพลงทำอะไรครับ
เป็ดครับผม
ผัดเผ็ดอะไรนะเผ็ดเป็ดปลา
ปลาปลาแปซิฟิกครับ
โอ้โห ปลาแปซิฟิก เอาอันนี้เชฟ เฮง โอ้ปลานี่ต้องทอดก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้ทอดก่อนมาซะนี่ เอาเฮงมาทอดก่อนปลา ต้องหมักแป้งบ่ โอ้หมักแป้งแล้วก็ทอดนะพี่น้องนะ ไงน้องอร่อยป่ะ
อร่อยมากพี่
นะ
ต้องลอง
ต้องลองอ่ะ
อร่อยอร่อยในปลาสด
กรอบ
กรอบอ่ะ
นอกนุ่มใน
รสชาติ
เอาเอาแกไม่ให้พี่แกกินเลย
นี่มีอยู่นี่
เลย ถอดฟันแล้วยัง
โอ้ทำเหี้ยอะไร
เหมือน ไม่ต้องเจาะรายละเอียดขนาดนั้นแหม
เออ โอ้โห
พูด
อันนี้ทอดปลาอะไรนะ ปลา
เขาเรียกปลาอะไรปลาคอส
red cod
เอออร่อยอร่อย
เอาลองมึงนะ
สดเนี่ยเนี่ยปลาสดรสชาติเป็นอย่างนี้
ลองมึงปลาปลา deep deep sea พี่น้อง
มันจะมีรสชาติของของเนื้อปลา
มาจาก阿拉斯ก้า
นี่ขนาดเขาชุบแป้งนิดนึงนะ
อืม อร่อยมากเลยกรอบ
รสชาติเนื้อปลาเป็นไงจะได้รสชาติเนื้อปลา
อืม เนื้อปลาหวาน
มะม่วงมีใครกิน
นี่เขาจะไปเอาไปผัดเผ็ดนี่เขามาชิมก่อนเพียวๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปผัดเผ็ด
อันนี้อร่อยครับ
เชฟเนี่ยเนี่ยเชฟก็ต้องให้ที่ทำไม่ค่อยเป็นหรอก ชอบชิม ชิมแล้วบอกได้
อร่อย
ตัวไม่กินเลย
ขวดที่สองในไว้น้อง
ขวดที่สองแก้วกล้า
อือหือ
วาจาท้าทาย
ขนมไหม ต้องจะเอาขนมนะลูกนะ
อืมเราชอบอย่างนั้นนะ
ลูกนะ
ต้มยำเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยไม่มีไม่มีไข่ปลาเลย นี่ผัดเผ็ดนะครับโอ้ผัดเผ็ดปลาตาเดียวด้วยพี่น้องนะ
ปลาคอตไม่ให้นี่ปลาคอต
สองอย่างเลย
ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตาเดียว
อื มนี่นี่ปลาผัดเผ็ด
ปลาคอต ลองชิมนะพี่
หอมขนาดเอาชิมหน่อยดิ
แหนมหมูป่า
ฮะโอ้ thank you ครับ
นี่ปลาคอต
มา ลองชิมมึงเลยเผ็ดปลา
ไอ ปลาคอต
เขาเป็นปลา red cod อืม
เมื่อกี้ที่เขาเห็นเขาไม่ชิมนะเขาทอดก่อนแล้วเขามาทำใหม่
จ้ะรสกลมกล่อมดี
ๆอืมไม่ไม่ธรรมดานะเห็นฝีมือ
อืม อืมลองชิมนะพี่
น่าทานดูนะดูน่าทานเดี๋ยวกัน
แซ่บแซ่บ
เผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดบ้าง
กินข้าวเขาไหว ให้เห็ด
อืม
ไอ้ตุ้ยต้องชิมเลยสิ
ถ่ายรูปไว้ยังไงไม่ถ่ายรูป
ที่มันถ่ายรูปแล้วตอนที่มันเป็นมันจะเป็นอยู่
มือ
แล้วก็ออกมา
เออ
ไม่ต้องพูดใหม่ เนี่ยจากที่กำลังเฉือนอยู่ ตอนนี้กลายมาเป็นแล้ว
แล้วเราต้องส่องไฟอ่ะส่องไฟแล้วที่ถ่ายเออส่องไฟลงที่อาหารนะเออเห็นชัดส่องไปที่อาหาร
ครับผม
ส่องลงไม่เออนั่นแหละเออเอออย่างนั้นโอ้โหงั้น
อ๋อแซ่บมาก
งั้นสวยเออ
อืม
ตรงเช็ด
อร่อย เป็นยังไงน้องแซ่บป่ะแซ่บอยู่เนาะอ่ะโอเค
เผ็ดป่ะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดพี่ อร่อยกำลังดีผัดเผ็ดปลาตอนนั้นก็เลอยู่
ปลาคอสปลาคอส
มานี่ ก็เป็นผัดเผ็ดแล้วพี่น้องเออมะเขือด้วยเออใช่ ระวังระวังระวังไงนะโอ้อร่อยมาก เนื้อมันเด้งๆอ่ะมันอะไรปลาสดเนาะฮะใช่ปะ
อ้าวของปลาสด
ปลาปลาปลาสดเนี่ยมันกินอะไรมันนิ่มอร่อยอ่ะ
แซ่บมาก
ใช่ปะให้น้องเนทชิมหน่อยสิเป็นจะไดเน็กแซ่บอ่ะฮะ
เนื้อมันมันเด้งมันนุ่มอ่ะ
ซิด เออเนื้อมันเด้งๆมันสดๆนะหอมมากเลยควรออกห่วยๆพี่น้อง
มันสดเนาะ
สีดังเลือดนก
เออ
นะ ทุกหยดมีคุณค่า
นี่เอาโชนครับเฮ้ย thank you for the wine นะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
ยอด
สุดยอดมาให้น้องมา
มานั่งด้วยหน่อย
เออ ได้มา มา มาชน มาตุ้ยมา
และ
thank you ครับเชฟเอาตาเชฟใหญ่เลย thank you thank you
ถ่ายถ่ายเชฟใหญ่หน่อย และ ต้องขอขอบคุณเชฟใหญ่
อ่า
อ่า Chef's Table
มาจาก阿拉斯ก้าเด้อ
ที่ อ่าบินมาโดยตรงมาเพื่อเจน Chef's Table สำหรับ
อือฮึ
อ่า Mad Hog
โอ้โห
มากเลย
อร่อย
รอด
ของดีนะ
มากครับ
เนื้อมันเด้งๆนะ
มันยังไม่ตายไงมันก็ยังเด้งอยู่
ที่ทั้งตัวเหรอก็จะผ่านไม่ได้อ๋อว่าเออพอดีเลยรสชาติพอดี
เฮ้ย ไอ้พ่อไอ้พอมาแล้วยังยังไม่เหมือนนะ
กลมกล่อม
อร่อยดีนะ
แล้วก็หน้าตาใช้ได้เลยรสชาติไม่ต้องพูดถึงวัตถุดิบดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเชฟใส่ใจในเต็มร้อยเนี่ยการใส่ใจความอร่อยเนี่ยคูณสอง
โยกครับ พูดถูกใจ thank you ครับเชฟชน
ทุกอย่างการจะประสบความสำเร็จใช่ไหม
อืมถูกต้องเลย
ทำอย่างใจเหรอจริงป่ะว่า